สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger นะครับรุ่นสปอร์ตแบบมีแพ็กเกจนะครับมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะครับคันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่านะครับคันนี้มีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ ตัวรถ Ranger Sport รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นแบบมีแพ็กเกจนะครับก็ต้องบอกว่าจะเหลือ รถสีบรอนซ์เงินนะครับก็คือสีที่บอยรีวิวอยู่นะครับ ก็เหลือแค่ หนึ่งถึงสอง คันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับต้องรีบตัดสินใจจองนะครับเพราะว่า รถจะไม่มีแล้วนะไม่ไม่ผลิตแล้วนะครับสำหรับรุ่นที่มีแพ็กเกจนะครับ ที่ ไม่ผลิตนะครับต้องบอกว่า ลายมันจะไปทับกับตัวของพวก Wildtrak นะครับก็จะขาย Wildtrak ไม่ได้อีกนะครับดังนั้นตัวทาง Ford เองก็เลยตัดสินใจนะครับ ไม่ผลิตรุ่นนี้แล้วนะครับสปอร์ตแบบมีแพ็กเกจนะครับแต่ที่บอยยังมีอยู่นะ คันนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยวดูกันว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับเกียร์ออโต้จะเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ คันนี้นะครับด้านบน ติดอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับสีดำแบบนี้เลย นะครับ อ่าแล้วก็ตัวชุดกระจังหน้ากันชนหน้านะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นชุดกันชนหน้ากับกระจังหน้าของ ทรงแรปเตอร์นะครับก็ทำสี ดำนะครับ สีดำด้านนะครับตัวกระจังหน้านะครับพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดสีขาวนะครับ ส่วนกันชนนะครับทำกันชนหน้าทรงแรปเตอร์นะครับก็ทำสีบรอนซ์นะครับแล้วก็ชายด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวรถเนี่ยจะมี กล้องรอบคันนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าสี่จุดนะครับมีไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับชายกันชนด้านล่างนะครับจะทำเป็นสีดำด้านนะครับจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถ request ได้นะบางคนนะครับก็จะทำตัวชายตรงเนี้ย นะครับตรงชายตรงเนี้ยเป็นสีบรอนซ์นะครับก็ลูกค้าอยากได้เป็นแบบสีดำด้านทั้งหมดก็ ทางบอยก็จัดให้นะครับ รถอย่างที่ไปบอกนะครับ ตัวของไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับปกติในรถฟอร์ดจะเป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแต่ว่ารุ่นนี้จะมีระบบเปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยนะครับ ส่วนรถ คันนี้นะครับก็จะมีในแพ็กเกจเสริมเนี่ย ก็จะมี Adaptive Cruise Control นะครับแบบรักษาระยะห่างนะครับตัว รักษารถอยู่ในเลนนะครับแล้วก็เตือนกันชนด้านหน้าพร้อมตรวจจับพื้นถนนนะไฟตัดหมอกนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ ซุ้มคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อก็จะเป็นคิ้วล้อทรงแรปเตอร์นะครับรับกับตัวของกันชนหน้านะ แล้วก็ ตัว ล้อแม็กนะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับคันนี้นะครับบอกว่า เปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กใหม่นะครับ ซีรีส์อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะครับใส่คู่กับ แม็กลาย อ่า วายก้านเล็กนะครับถ้าภาษา ฟอร์ดนะ นะครับแล้วก็ยางก็เป็นยางโตโยนะครับอ่า Open Country เอ ที นะครับก็เรียกว่ารุ่นนิยมของ Ford เลยนะครับสำหรับที่ใครดูคลิปมาก็จะเห็นว่าเออแต่งแบบนี้นะครับยางแบบอ่าแบบนี้นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ด้านข้างนะครับมีติดกันสาดสี่ชิ้นนะครับแล้วก็ตัวของฟิล์มความเข้มลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับอย่างคันนี้ก็บอกว่าความเข้มเนี่ยลูกค้าก็จะเลือกแบบมืดๆหน่อยนะครับ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าตัวมือเปิดนะครับใส่ในส่วนของครอบกันรอยมือเปิดนะครับอ่าเป็นสีดำด้านนะคันนี้ก็จะมีกุญแจ keyless นะมือเปิดจะเป็นสีเทานะครับแล้วก็จะมีกล้อง อ่าด้านนี้นะครับแล้วก็ตัวอ่าเตือนรถในจุดบอดเนี่ยก็จะมีเป็นสีส้มนะครับอ่า แล้วก็ตรงนี้จะมีไฟนะครับไฟส่องสว่างด้านข้างนะเวลาปลดล็อกรถนะครับอ่าบันไดข้างจากโรงงานนะครับขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับอย่างที่บอยบอกนะจะพิเศษก็คือว่าจะเป็น ดิสเบรกสี่ล้อนะครับราคาแค่ล้านห้าหมื่นสี่พันบาทนะครับมีที่เหยียบกระบะท้ายนะครับขึ้นลงซ้ายขวานะตัวไฟท้ายนะครับทำการเป็นหมายลูกค้าได้แบบ Full แอล อี ดี นะครับทำการเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็ ตัวของกันชนท้ายนะครับเป็นสีเทามีเซ็นเซอร์กะระยะสี่จุดนะคันนี้ติดตั้งในส่วนของสติกเกอร์คำว่า Ranger เพิ่มนะครับแล้วก็ตัวกล้องมองหลังฝังใต้โลโก้แบบนี้เลยนะครับ อ่า ตัวรถเองนะครับต้องบอกว่าตัวด้านท้ายเนี่ยก็จะมี เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ ที่ว่าเวลา เตือนรถ มาจาก ออกจากช่องจอดนะครับเวลาออกจากช่องจอดเนี่ยหน้าทิ่มเข้าไปนะออกถอยออกมาเนี่ยทำรถมาด้านข้างนะครับทีนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเตือนด้วยนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันนิดนึงนะครับ ด้านในนะครับคันนี้จะได้เบาะหนังนะครับ อ่าแล้วก็ตัว ไฟหน้าที่ไปบอกนะครับมันมีระบบไฟสูงอัจฉริยะด้วยนะครับก็มืดๆมากๆก็ไฟสูงก็ติดเองนะถ้าเข้าเมืองหรือว่ามีรถสวนมาก็จะเป็นไฟต่ำนะครับมีติดตั้งที่วางแก้วเพิ่มนะนะครับ สองฝั่งนะครับกุญแจ push start ที่ออกไปนะครับ cruise control นะครับแบบรักษาระยะห่างแบบนี้นะครับหน้าจอนะครับแปดนิ้วนะครับ กระจกมองหลังนะครับเป็นกระจกมองหลังตัดแสงนะครับพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะ อ่าเห็นไหมตรงนี้นะครับก็จะไปสำหรับต่อพวก กล้องบันทึกนะครับหน้าจอนะครับขนาดใหญ่นะครับถ้ารุ่นสปอร์ตธรรมดาเนี่ยก็สิบนิ้วอันนี้ก็สิบสองนิ้วนะครับ ก็จะมีแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาด้วยนะครับแล้วก็อ่า wireless charge นะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ auto speed นะครับสามารถล็อกเกียร์ได้นะครับแล้วก็เล่นแบบ manual ได้นะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะนะครับแล้วก็โหมดขับขี่สี่โหมดนะครับมีระบบป้องกันการลื่นไถลด้วยนะ นะครับ อ่าตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าออปชันเนี่ยจะเหมือนกับ ตัว ท็อปนะครับตัวท็อปเลยนะกล้องสามร้อยหกสิบระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ เบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับถนนถนนนะครับ cruise control แบบรักษาระยะห่างนะครับต้องเรียกว่าโอ้โหครบเลยนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับบอยได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือว่า add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้นะครับวันนี้ไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ